สวัสดีครับ ผมมิกจากมิกฟาร์มยา Channel เช่นเดิมนะฮะพบกันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะวันนี้วันจันทร์อีกแล้วนะฮะก็ สงสารน้องอแมนด้ามากๆเลยนะฮะ ไม่ถึงรอบห้าคนสุดท้ายนะฮะทั้งที่เป็นตัวเต็งเนาะช่างมันเราก็มาดูเรื่องของ เอ่อโรคระบาดกันต่อนะฮะอืม สงสัยกันไหมครับว่าหลังโควิด สิบเก้า เนี่ยโลกเราจะเป็นยังไงต่อไปทั้งเรื่องเศรษฐกิจการเมืองการใช้ชีวิตของเราจะดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงนะฮะ The Economist นะฮะ เล่าประวัติศาสตร์ย้อนไปสองร้อยปีนะฮะของการเกิดโรคระบาดทั่วโลกซึ่งหลังจากการเกิดโรคระบาดทั้งหลายที่ผ่านมาจะมี pattern เดียวกัน เกิดขึ้นนะฮะ pattern นั้นคืออะไรจะเล่าให้ฟังนะฮะเกิดขึ้นจนน่าแปลกใจเลยนะฮะ โรคระบาดที่สำคัญที่ผ่านมานะฮะอันได้แก่กาฬโรคในปี หนึ่งเจ็ดสองศูนย์นะฮะ อหิวาตกโรคในปี หนึ่งแปดสองศูนย์ ไข้หวัดสเปนไข้หวัดใหญ่สเปนนะฮะปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ รวมถึงโควิด สิบเก้า นะฮะ สองพันยี่สิบ นะฮะ การเกิดโรคระบาดแต่ละครั้งเนี่ยจะมีการสูญเสียทั้งประชากรเศรษฐกิจอย่างหนักและหนักมากนะฮะ ที่ผ่านมาในยุคของเราเนี่ยร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่เคยเจอเลยนะฮะโรคระบาดที่แบบเป็นไข้หวัดสเปนแบบนี้มาก่อน จนมาถึงโควิดนี่แหละครับทำให้เราไม่เคยเจออะไรแบบนี้ ตอนแรกๆที่เราเจอเรางงๆกงๆไปหมดเลยนะฮะไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะฮะ คุมไม่ไหวนะฮะแต่ถ้าศึกษาประวัติศาสตร์มาเราจะ เข้าใจว่าโรคระบาด อยู่กับมนุษย์มาตลอดเป็นพันๆปีแล้วนะฮะ อยู่ที่ว่ามันจะระบาดเมื่อไหร่นะฮะ แต่เผอิญดันมาระบาดในยุคเราพอดีนะเราเราท่านๆเนี่ยนะฮะ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดแต่มันเกิดขึ้นแล้วแต่เราจะเรียนรู้และอยู่กับมันยังไงนะฮะ ในบทความนะฮะ What History Tell You About Post-Pandemic Booms ของ Economist จะแสดงให้เห็นว่า หลังโรคระบาดไม่ว่าจะเป็นกาฬโรคอหิวาตกโรคไข้หวัด ใหญ่สเปนรวมถึงอาจจะเป็นเหมือนทุกๆครั้งก็คือ หลังโควิดครั้งนี้อาจจะเป็น pattern เดียวกันนะฮะเศรษฐกิจการเมืองจะมี pattern คล้ายๆกันนะฮะคือเขาสรุปมาเป็นประมาณหกข้อนะฮะ ข้อที่หนึ่งโรคระบาดจะมาพร้อมกับสงครามเสมอ สงครามอาจจะมาก่อนหรือหลังโรคระบาดแต่ห่างกันไม่มากเสมือนตามติดกันมานะฮะ ก็ตอนนี้ก็สังเกตได้เหมือนอิสราเอลปาเลสไตน์นะตอนนี้ปะทุกันอีกรอบนะฮะ ข้อสองนะฮะช่วงการเกิดโรคระบาดเนี่ยแต่ละประเทศนะฮะ ใหญ่ๆเช่นอังกฤษอเมริกาประชาชนจะเริ่มเก็บออมมากขึ้นไม่กล้าใช้จ่าย บางประเทศนะฮะการออมในช่วงโควิดระบาดเนี่ย ไม่ไม่ช่วงไม่ใช่โควิดนะช่วงโรคระบาดเนี่ยมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยทีเดียวนะฮะเพราะคนมันไม่รู้อนาคตน่ะ คุณกล้าใช้จ่ายไหมล่ะถ้าคุณไม่รู้อนาคต ก็เลยไม่กล้าใช้จ่ายไม่แปลกเศรษฐกิจช่วงนี้ก็จะเกิดภาวะคิดว่าเศรษฐกิจฝืดเคืองนะฮะตกต่ำนะฮะ ผมว่าทุกประเทศแหละนะฮะประเทศไทยก็เหมือนกัน คุณไปดู ห้างร้านสิ อะไรพวกเนี้ยนะฮะ เงียบนะฮะ รถก็แทบไม่ค่อยวิ่ง ตอนนี้หลังสามทุ่ม <laughs> รถแทบไม่วิ่ง ข้อสามนะฮะ ทุกๆครั้งหลังโรคระบาดตามประวัติศาสตร์นะฮะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี จะเกิดสงครามเล็กๆ หรือใหญ่ๆตามมา เนื่องจากหลายๆปัจจัย ยกตัวอย่างง่ายๆ คือ ช่วงระหว่างโรคระบาดเนี่ยทำให้เรามองเห็นถึงความเหลื่อมล้ำทางสังคมและชนชั้นสูงมากๆ การเมืองแต่ละประเทศไม่นิ่งนะฮะ คนเริ่มประท้วงนะฮะ เพราะความไม่เท่าเทียมนี่แหละ คนเลยประท้วงนะฮะ สังเกตได้ในไทยตอนนี้นะฮะ เรื่องก็คือเรื่องจริงนะฮะ เรื่องความเหลื่อมล้ำที่แสดงออกมาให้เห็นชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ข้อสี่นะฮะ หลังโรคระบาดคนอัดอั้นมานานนะฮะ ก็จะเกิดการบูมของการท่องเที่ยว การบริโภค เศรษฐกิจจะเริ่มฟื้นตัวนะ หลังโรคระบาดนะ ก็ตอนนี้ผมก็เห็นในฟีดเนาะ ก็ฟีดเฟซบุ๊กอะ หลายคนก็เริ่มบ่นว่าโอ้ไม่ไหวแล้วอยากไปเดินห้างบ้าง อยากไปเที่ยวทะเลบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ข้อที่ห้านะฮะ นวัตกรรมใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะครับ สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อนนะฮะ มีการใช้เครื่องจักรมาแทนคนมากขึ้นนะฮะ นี่ไม่ได้พูดถึงปัจจุบันนะฮะ ก็หมายถึงเมื่อก่อนนะฮะ สังเกตว่าจะเหมือนกันเด๊ะๆนะฮะ ก็อย่างเช่นหลังไข้หวัดสเปน หนึ่งเก้าสองศูนย์นะ โรงงานก็ย้ายจากแรงงานคนไปเป็นแรงงานเครื่องจักรมากขึ้นนะฮะ ถ้าตอนนี้ก็นึกถึงพวกใช้พวก เอ ไอ เนาะ ใช้พวกแขนกลมานะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น ข้อที่หกนะฮะ ผมเบลอนิดนึง <laughs> คนที่ปรับตัวได้นะ พัฒนาตัวเองได้นะฮะ เก่งมากพอที่จะมี รายได้มากกว่าเดิมนะฮะ อืม ก็คือใครสามารถปรับตัวได้ พัฒนาตัวเองได้นะฮะ ก็จะมีรายได้มากกว่าเดิม คล้ายๆกับว่าโรคระบาดนะฮะ เป็นตัวคัดกรองคนเก่ง และการอยู่รอดตาม หลักการของเมนเดลเลยเนี่ย <laughs> ใครเก่งก็คืออยู่รอดนะฮะ เพื่อพิสูจน์ศักยภาพนะฮะ เพื่อให้ตัวเอง มีรายได้มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าไม่เก่งหรือปรับตัวไม่มากพอเนี่ย ก็จะได้ รายได้ที่ลดลงหรือเท่าเดิมนะฮะ อืม นะครับ โห ผมก็กำลังคิดเหมือนกันนะเนี่ย ผมว่าอยากปรับตัวเหมือนกัน ว่าแบบว่าผมอาจจะแบบ delivery delivery เองอะ เภสัชกร delivery ยา แบบ คือมันมีกฎว่าเภสัชกรต้องเป็นคน แบบ แบบว่าจ่ายยาด้วยมือตัวเองเนาะ ผมก็อาจจะขับมอเตอร์ไซค์ delivery อันนี้คือการปรับตัวเนาะ <laughs> อนาคตอาจจะต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะ สรุปสั้นๆ คือถ้าเราอยากรอดในเศรษฐกิจหลังโรคระบาดก็ต้องปรับตัวพัฒนาตัวเองนะฮะ งานหนักงานยากก็ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะฮะ มันเป็นกฎของธรรมชาตินะฮะ natural selection ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะถูกเลือกให้อยู่รอดนะครับ ก็เป็นที่มาจาก เอ่อ economist dot com นะ ก็เอามาจากเพจของคุณพี่ทอมเล่าให้ฟังนะฮะ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะฮะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ